เป็นเข็ม2นะครับ มาฉีดแล้วเข็มแรกฉีดไปซีโนแวคพอเข็ม2ฉีดแอสตรา
อืมแล้วกลับมาอาการเป็น
เมื่อวานแล้วกลับมาก็เห็นเขาบ่นปวดหัวตัวร้อนก็ทางโรงพยาบาลก็แนะนำว่าให้ กินยาพารา ครับก็กินยาพาราไปจน สักบ่าย 3นี่ผมก็ยังคุยกับเขาอยู่เลยติดต่อเขาอยู่เลย
หลังคือหลังจากกลับมาก็มีอาการ
กลับมาก็มาวันนี้ นั่นฉีดแต่เมื่อวาน
อืม
มาวันนี้ก็เนี่ย
เมื่อวานตอนที่นั่งพักรออาการไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นอะไร ไม่เป็นอะไรเลยจนเมื่อเช้าก็ยังไม่เป็นอะไรก็แค่บอกว่าปวดหัวตัวร้อนนิดหน่อย
อืม มันเริ่มมีอาการหนักตอนกี่โมงครับเนี่ย
ผมว่าน่าจะช่วงบ่ายๆเย็นๆนี่แหละครับ
อ๋ออาการเป็นไงมั่งที่เขา
อันนี้ผมไม่รู้เลยเพราะว่าเขานอนอยู่ข้างบนคนเดียว
เห็นว่ามีอาเจียนด้วยเหรอ
ใช่น่าจะอาเจียนนิดหน่อย
อืม
อาเจียนเยอะตอนแรกอะอาเจียนเยอะ
อืมอืม อืม
ครับ
แล้วทีนี้เราไปเจอเขาตอนไหนที่ว่าเสียชีวิตแล้วหรือ
ก็เมื่อประมาณสักทุ่มนะครับ
อืม
เกือบทุ่มมา
ก็คือเราขึ้นไปดูเขาอยู่บ้านกับใครครับ
ใช่ ก็อยู่กับผมนี่แหละครับแต่ผมทำงานกันอยู่ด้านล่างกับเด็กไงเพราะมีลูก 2 คนแล้วเขาแบบว่าไม่สบายเขาก็จะไม่ลงมานอนอยู่ข้างบนคนเดียว
อา อ๋อ ขอนอนอยู่ในพักอยู่ในห้อง
ใช่
อืมแต่ก็ได้กินยาอะไรเข้าไปมั่งไหม
ใช่ก็กินยาพาราอย่างเงี้ยครับไทลินอลอะไรพวกเนี้ยก็ตามที่เขาสั่งนะครับอันนี้เราก็ไม่นึกว่าอาการเขาจะหนักขนาดนั้นไง
อืม อืม อืมพอขึ้นไปดูอีกทีก็
ก็เขาก็ฟุบไปแล้วเสร็จหน้าเขียวไปแล้ว
หน้าเขียวตัวแข็งแล้วเหรอ
ใช่
อืมก็คือ
ก็ปั๊มหัวใจระหว่างที่รอรถพยาบาลมาก็ไม่มีอะไรดีขึ้นแล้ว
อืม แล้ว แพทย์ที่มาตรวจเขาบอกสาเหตุเพราะอะไรไหม
ก็ ยังไม่ได้ตรวจนี่รอผ่าชันสูตรนะครับ
อืมก็คือเรายืนยันให้ส่งชันสูตรหาสาเหตุ
ใช่ ใช่
ว่าจะได้คลายข้อสงสัยไปเลยใช่ไหมแล้วอย่างพี่ฉีดมาพร้อมกัน
ครับ พร้อมกันผมก็มีไข้
อะ อา
มีไข้ก็ปวดหัวนิดหน่อยผมก็กินยาพาราแล้วผมก็นอนอยู่ข้างล่างเพราะเราก็เป็นเหมือนกันไงเราก็เลยแบบไม่ได้ขึ้นไปดูตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับ
อืม ขั้นตัวหนาวสั่นไหมครับ
ผม มีหนาวสั่นนะ
อืม
ตัวเขาก็น่าจะมีนะเห็นเขาบอกอยู่นะ
อืม อืมอืม
เออ
เห็นว่าทั้งสองท่านเป็นครูสอนพิเศษทั้งคู่เลย
ใช่ใช่
อืมอืม ก็คือเมื่อวานนี้คือเป็น เข็ม2แอสตรา อืม แล้วตเราในความคิดส่วนตัวเราคิดว่า
เพราะผมว่าปกติเขาก็ไม่มีอาการแบบนี้นะครับก็แข็งแรงอะไรตลอดก็จะมีแต่เรื่องความดันอะไรนิดหน่อย
มีโรคประจำตัวอะไรกันไหม
ก็แค่ความดันอย่างเดียวเขากินยาความดันอยู่ซึ่ง
อ๋อ
ก่อนฉีดเขาก็บอกแล้วมันไม่มีผลอะไรถูกไหมฮะ
อือฮึ
ผมก็โอเคก็ไว้ใจแต่พอมาเข็ม2เนี่ยพอตอนแรกฉีดซีโนแวคเนี่ยไม่มีอาการอะไรเลย
อืม
ทั้งสองคนก็ไม่มีอาการอะไรเลยเขาพอเขาฉีดแอสตราผมก็ฉีดด้วย ก็ที่รัฐบาลสั่งเปลี่ยนนะครับกระทรวงสั่งเปลี่ยนเขาเปลี่ยนพอเปลี่ยนมาเนี้ยก็เกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยผมว่ามันก็
มันทำให้เราเสียความเชื่อมั่นไหม
เสียความใช่เสียความเชื่อมั่นในระบบกระทรวงสาธารณสุขของบ้านเราอ่ะ
อืมอือๆ
แต่อีกใจหนึ่งผมก็คิดว่าเขาก็ฉีดกันเป็นหลายร้อยคนหลายพันคนนะมันก็ไม่น่าที่จะ
อืม
<chuckles> มาแจ็คพอตที่เราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
พวกผมก็อยากจะให้เขารู้สาเหตุให้แน่นอนด้วยว่ามันเป็นเพราะฉีดยาหรือเปล่าแต่ผมเชื่อเลยว่าผมว่าใช่เพราะว่าเขาแข็งแรงตลอดบ้าน3ชั้นแล้วเขาเดินขึ้นลง
อืม
ขึ้นไปนอนอะไรยังได้เลยตอนเมื่อวานเนี้ย
ก็คือที่ผ่านมาแข็งแรงดีแล้วก็
ใช่ ไม่ใช่ว่าจะต้องอุ้มขึ้นไปนะครับเมื่อคืน
มีแค่ความดันอย่างเดียว
ใช่เมื่อคืนก่อนนอนก็ยังคุยเล่นกับลูกกันอยู่เลยครับ
อืม ปกติเขาเรียกว่ามีโรคอ้วนโรคอะไรอย่างงี้ด้วยไหม
ก็มีน้ำหนักเยอะนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้
อืม
เขาก็บอกให้ลดกันอยู่แต่ว่าก็ไม่รู้อะครับว่ายัง
อืม แต่ก็ไม่ได้อยู่สภาวะที่แบบเป็นผู้ป่วยโรคอ้วนหรืออะไรอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ถึงขนาดนั้น
อืมครับ
ใช่ปกติอะเวลาที่จะเหมือนอย่างเงี้ยกลายเป็นการเหมือนบังคับ เป็นสมัครใจจริงนะแต่ว่าเป็นเหมือนการบังคับกลายๆว่าเฮ้ยก็เราจะฉีดแอสตราให้
อืม อืม
แต่เราไม่มีสิทธิ์เลือกเลยว่าเฮ้ยเราฉีดซิโนแวคมาเข็ม1อะเราอยากได้ซิโนแวคเข็ม2
อืม
หรือเราอยากจะได้แอสตราหรือไม่ใช่ป่ะไม่ใช่มาบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณไม่นั่นคุณก็ไม่ต้องไปหรือ
อืม อืม
มันไม่ถูกอะซึ่งแบบเนี้ยควรที่จะวิจัยหรืออะไรมาให้มันมากพอสมควรซะก่อนใช่ป่ะก่อนที่จะมาใช้กับประชาชนคนไทยอะ
อืม อืม อืม
ครอบครัวผมเสียใจแล้วครอบครัวคนอื่นเขาไม่เสียใจเหรอ
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ
อืม อืม
ผมว่านี่มันไม่รู้ดิผมว่ามันเร็วเกินไปอ่ะทั้งที่ก่อนหน้านั้นเราเตรียมใจไว้เลยว่าเนี่ยวันที่19เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปฉีดซิโนแวคเข็ม2กันนะ
อืม
อ่ะเราคงไม่มีอาการอะไรน่าเป็นห่วง
อืม
กลายเป็นว่าอ่ะอยู่ดีๆรัฐบาลหรือกระทรวงสั่งเปลี่ยน โรงพยาบาลเปลี่ยนไปด้วย
ตอนรอบแรกคือเราได้รับชิโนแวคทีนี้
ใช่ใช่
เข็มที่สองเราก็มีความตั้งใจอ้อเราคงได้รับชิโนแวคเข็มสอง
ก่อนหน้านั้นก็เขาเพิ่งจะเปลี่ยนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไงฮะ
อ๋อถ้าพอเปลี่ยนอ๋อ
ใช่เพิ่งเปลี่ยนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็อ้าวเฮ้ยเรายังไงดีวะเนี่ยเราจะเป็นแอตตาแล้วเราจะมีอะไรหรือเปล่ามีอาการข้างเคียงอะไรหรือเปล่าเพราะก็ศึกษาอยู่ตลอด
อืม
ว่ามันเป็นผลข้างเคียงจากยาหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ซึ่งผมก็ไม่รู้ไงบอกตามตรงเราไม่รู้อ่ะผมเสนอแนะได้แค่ว่าเฮ้ยมันต้องเลือกให้มันเหมาะกับบุคคลก่อน
อืม
อันดับแรกนะ
ระหว่างระหว่างชิโนแวคสองเข็มแล้วก็แอตตาสองเข็ม
โอ้ตอนนี้ผมตอบไม่ถูกครับถ้าผมเจอแบบนี้ผมก็คงตอบอะไรแบบนี้ไม่ถูกครับ
อะไรอย่างเงี้ยดีกว่าไหม อืม
เพราะว่าผมก็เป็นผู้สูญเสียแล้วตอนนี้
อืมอืมอืม
จากเหตุการณ์โควิดเนี่ย
อืม ครับ
นะครับ
Baby, I want you to know.